109นะฮะโอ้โหวันนี้ GA มาลุยเอง เพิ่งเคยเห็น ก็เคยเห็นครั้งหนึ่ง GA ไม่ค่อยมาทำ109นะ ส่วนใหญ่จะเป็นอัลสตอมกับฮิตาชิมากกว่า หมายเลขอะไรครับวันนี้เฮ้ยวันนี้109มาแปลกว่ะ ได้พี่ใหญ่ด้วย โอ้โห4551ตอนแรกไปทำด่วนดำมานะฮะหลายวันอยู่ หันมาทำ109รถโดยสารนะฮะรถเร็ว ตัวตึง